สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
สวัสดีครั
บั
บ
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกับพวกเรา Channel Fanboy
ยู
<laughs> ต้องเสียงอ่อยหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อกี้เรากำลังมึน อยู่กับการทำ reaction ten years ticket หนังรักเรื่องที่แล้วครับผม เป็นไง
มัน ไม่ คือมันไม่ได้มึนหรอกจริงๆแล้ว แต่มันคือแค่เรารู้สึกว่าแบบ ด้วยความที่มัน อี พี หนึ่งเนาะเราอาจจะยังแบบเนื้อเรื่องมันยังไม่ประติดประต่อเพราะมีมันมีปมเยอะอะไรเงี้ย
อืมมันมีปมเยอะจริง
แต่เชื่อว่าถ้าดู อี พีสองอ่ะแบบแบบที่เขาเรียกหลายๆคนดูเพราะมันฉายพุธพฤหัสอ่ะ เราเราเราน่าจะเราน่าจะไม่งงแต่เราพอดู
อ่า
อี พี เดียวมันอาจจะแบบมีบางส่วนที่งงๆว่า เอ๊ะ มันมีปมอะไรอย่างที่หนูบอกไปเมื่อกี้คือ หรือว่าจริงๆแล้วพี่ปื้มอ่ะเขาอาจจะเหมือนแบบ โรเมโอแอนด์จูเลียตอาจจะกินยานอนหลับเข้าไป นอนหลับเพื่อที่จะ escape หรือหนีจากออกจากบ้านไม่ต้องให้แบบที่บ้านรู้ แต่แฟนผู้หญิงอะชื่ออะไรนะ ที่ที่ที่เป็นครูอะกับ
อ่า
อืม
อ้าวฉันยิงเขาเองเหมือนก็เหมือนจูเลียตอะที่แบบอ้าว
จบกัน ทำลายฝัน
แล้ว แล้วชีก็เข้าคุกอ้าวแล้วแต่พี่ปื้มพอตื่นขึ้นมาแล้วอ้าวเมียหาย <laughs> อย่างนี้ปะ
เอา
ใจเย็น
เออเออมัน
ไม่น่าใช่แล้วล่ะจ้ะ
แต่พูดถึงถ้ามันเป็น
ไม่น่าใช่แล้วล่ะจ้ะ
ไม่หรอกเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวภูเขาจะโตไปเป็นโอมไงพี่โอมถูกปะ
โอม
ไม่แต่จะบอกว่าแต่เสียงภาคมันเป็นเสียงพี่ปื้มไงแล้วคือถ้าพี่ปื้มตายไปแล้วมันไม่น่าจะเป็นเสียงพี่ปื้มในการแบบเล่าเรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ไง
ใช่ไง
คือคือคือเราถ้าเราดูดีๆนะ จริงๆแล้วลูปเริ่มต้นเปิดเรื่องมาก็คือ ปื้มโดนยิงตาย แล้วก็แค่แฟลชให้เห็นว่า
อืม
story ของ สามครอบครัวสี่ครอบครัวเนี่ย มันมีมีอะไรมีใคร
อ่าใช่เขากำลังปูอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง ปื้มไม่ได้โดนยิงตายปื้มอยู่ในสภาพตาย ไม่ได้บอกว่าโดน
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ยิงนะแต่ผู้หญิงแค่บอกว่าหนูยิงเขาเอง
อ่า
ไม่แต่เหมือน
อ่า
เออแต่มันเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีใครพูดสักคนไหมว่าแบบว่าเหมือนโดนยิงอ่ะ
ก็นางเอกที่เป็นครูไงที่เป็นพี่พี่เออพี่ของขวัญนะ
นางเอกที่เป็นครูไง
อ๋อ
เออว่าแบบ หนูยิงเขาเอง วะ
เออ
ว่าสั้นฉันก็เลยเอาไปเอาไปเปรียบเทียบกับฉากจบของโรมิโอแอนด์จูเลียตไง ที่แบบอ้าวหนังคนละม้วนเลย
แต่พูดถึงสมมติฐานนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าสังเกตเลือดที่แบบว่าไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ
มีความส้มเหมือนกินซอสพริก
อะไรแบบนั้น เพราะว่าถ้า production แบบเนี้ย แล้วแสงสีภาพขนาดเนี้ยไม่น่าจะ
ไม่ธรรมดาหรอก
พลาดแบบจุดแบบนี้
โป๊ะ อืมอาจจะตั้งใจแล้วเออ
อาจจะตั้งใจทำ ไว้ให้เราเป็นแบบนั้นแล้วเราก็แบบ โอ้โดนหลอกอะไรอย่างนี้เออเป็นไปได้ว่ะ
อืม
หนึ่งในหนึ่งในทางเลือกแล้วกัน
หนึ่งในทางเลือกแล้วกันเพราะอะไรช่องเราคืออะไร
หนึ่งในทางเลือกแล้วกันเพราะช่องเราพร้อม
มโนแจม
ไม่ช่องเราพร้อมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดเวลา
ไม่แต่ใดๆเลยเรื่องนี้นะบอกว่านักแสดงทุกคนเลยคือแบบเล่นได้แบบโห
ถูกไหม
จริงมากอ่ะคือแบบว่า ไม่เหมือนเนาะแสดงละครเลยเหมือนเรามานั่งดูชีวิตเขาจริงๆอ่ะ แม้กระทั่งเด็กน้อย
เราเริ่มจากเด็กๆก็ได้เนอะน้องๆเด็กๆทุกคนแบบเฮ้ย
ธรรมชาติมาก
น้อง น้องเล่นแล้วเรา believe อ่ะ
จริง
เออว่าแบบ
จริง
เดี๋ยว ทำไมหนูเล่นหนูเล่นได้เบอร์เท่านี้ล่ะลูก
ใช่คือเมื่อกี้อีกนิดนึงนี่คือน้ำตาจะร้องตามมานะ
เออเพราะน้องร้องแบบร้องคือน้อง lost จริงๆอ่ะ
อืม
คือโดยปกติเรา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 ไม่ค่อยเห็นน้องๆที่แบบเวลาร้องไห้แบบ แบบสุดใจขนาดนั้นแล้วมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่ค่อยซื้อเล็กๆอ่ะ แต่อันนี้คือเรายอมนะว่าน้องเล่นแบบเฮ้ยน้องน้องสูญเสียจริงๆน้องแบบ
อืม
จริงๆอ่ะเออ
ร้องสุดปอดสุดอื้อหือ
เออ แล้ว choking เลยตัวสั่นเลยอ่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ วันก่อนวันวันก่อนเห็นเห็นเห็นเขาไลฟ์กันอยู่เนาะมีน้องเนี่ย
ใช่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 
น้องภูอ่ะ
เออ
ไม่รู้จำไม่ได้ว่าว่าชื่อจริงๆน้องชื่ออะไรแต่ว่าเออเหมือนเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะเรียกว่าน้องภูอยู่เหมือนกัน
ใช่น้องภูน้องภู
อืม
ก็มีวันนั้นมีใครมั้งมีมีมีออฟ
น่ารักแสดงดี
ใช่ไหม
มีออฟมี
มี
น้องตูแล้วก็มีโอม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีน้องภูน่ารัก ดีดี <coughs> คราวนี้ <coughs> มีฉากหนึ่งที่ชอบ
ฉากไหนจ๊ะ
ฉาก ฉากที่เออไม้อ่ะ พาภูเขาไปดูหนังแล้วกลับมาบ้าน
อืม
แล้วโดนพ่อแบบซัดเข้าไปอ่ะ
อืม
โอ้โหอันนั้นคือแบบ เล่นกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เล่นดีมาก
คือมันก็เป็นคำถามจากฉากนั้นหน่อยหนึ่งเลยแหละว่าแบบ
แล้วพี่ อืม
ทำไมพ่อถึงต้องเวอร์ชันนั้นนะ
ชิง
นึกออกไหมคือคือการที่พาน้องโอเคแหละถึงแม้ว่าที่บ้านจะเป็นบ้านฉายหนัง คือมันไม่ได้แปลว่าที่บ้านมีหนังทุกเรื่องปะวะ
ก็อาจจะเป็นแต่หนูว่ากำลังมองว่าด้วยความที่พ่อน่าจะอคติกับกับกับการแบบการสมายแล้วก็ทีมที่แบบเป็นเออเขาเรียกมาดัสเตียเตอร์สักอย่าง something อะอยู่แล้วว่าแบบเป็นคนที่ไม่โอเคหรือทำให้ลูกแบบไปนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบมีอคติกับตรงนั้น
อืมอืม
เขาก็เลยหมายหัวว่าไอ้ theater ตรงนั้นน่ะคือสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะ
มันแย่ อืม
เขาก็เลยไม่อยากให้แบบไม้อะไปอยู่ในสิ่งที่แย่แล้วก็เขาไม่ชอบที่เวลาที่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะไม้อะไปเจอกับกันสมายอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยกันสมายมันถึงมีฉากที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าที่บ้านเห็นนะก็จะมีเรื่องอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
หนูว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเขาจริงๆเขาไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องหนังหรอกเขามีปัญหาที่ตัวบุคคล
ก็จริง
อืม
ก็จริงแล้วยิ่งเราพอมาพาภูเขาไปด้วยอย่างเงี้ยเรากลัวภูเขาจะเสียคนตาม
อืม
หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าคือคือเราสังเราเห็นเรารู้สึกได้เลยว่า
อืม
ภูเขารักไม้มาก แล้วไม้ก็รักภูเขา
อืม
อ๋อ
มาก
จริง
มากจนแบบว่าเขาเรียกอะไรพี่น้องพี่น้องรักกันขนาดเนี้ย
ซึ่งตอนแรกอะเราเรายังคิดว่าเออเป็นเราอะ
เออ
ก็คือเป็นพี่น้องกันแหละแต่ว่ามันดันมามีฉากที่เรามาคิดว่าเอ๊ะ หรือเป็นพี่น้องคนละแม่วะ
อารมณ์นั้นแหละ
อืม
อะไรแบบนั้นแต่พอเป็นพี่
เพราะว่าพี่
เพราะเราแอบเห็น
น้องคนอืม
แอบเห็นฉากที่พี่นิโคกับเขาเรียกนะ
ที่ตาย
กับกับกับพี่ต่ายมองหน้าแล้วออกเวิร์ดกันเนาะเราก็รู้
ใช่
พี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าไม้เป็นแบบเป็นลูกของของของพี่ต่า
อืม
ของพี่
ยถูกไหม
ตายเออ
อะไรแบบนั้นมันก็จะตอบโจทย์ที่ว่าเอ้ยตอนแรกแบบพ่อทำไมถึงต้องอะไรขนาดนี้ทำไม ไม้ถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวขนาดนั้น
อืม
อะไรแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าแม่ไม่ได้มาอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่ว่าต้องบอกว่าพี่ปื้มเล่นดีมากนะ
ดี
โหคือแบบ สุดเลยอะตอนที่โดนตบพั่วไปแล้วแบบว่าตา เริ่มแดงแล้วแบบ เจ๋งฉากนั้นคือชอบมาก
ชอบฉากนี้ด้วยชอบฉากที่พี่ปื้มมาลาน้องอ่ะ
อ๋อ
อืมคนเหล็กคนเหล็ก
เออ คือแบบมันบอกอะไรแล้วน้องน้องก็แบบว่าน้องก็เด็กฉลาดเหลือเกินนะภูเขาฉลาดฉลาดอ่ะ
อืมจริง
แล้วพี่ปื้มจะไปไหนเอ้ยไม่ใช่พี่ปื้ม แล้ว แล้วพี่ไม้จะไปไหน
แล้วพี่ไม้จะไปไหนอืม
พี่ไม้
เออ นึกออกไหมพอพอเสร็จแล้วคือคือแบบ คืออารมณ์ที่ส่งมาคือแบบเฮ้ยกูไปจริงอ่ะน้ำตาไหลแม่แม่
อืม
ตอนแรกตอนแรกคือก่อนที่จะตัดกลับมารอบแรกคือเราเห็นแล้วหยดข้างหนึ่ง
แล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วพอสอนกลับไปแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งคือแม่แล้วแม่
หยดอีกข้างหนึ่ง จริง
เออ
เนี่ยเราไม่รู้ไปทำอะไรด้วย
โอ้
อืมมันยังเป็นคำถามอยู่เลยออกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้
อืม
แต่รู้แค่ว่าพอเช้ามาอีกทีหนึ่งคือ
อืม
ก็เรียบร้อย รู้แค่
แล้วมันก็
ลูปอยู่แค่นี้เลยแล้วก็วนกลับมาว่าฉันเป็นคนฆ่า
ใช่ แล้วมันก็แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือพอไปถึงวันที่มีการที่บอกว่าตำรวจมาเห็นปะที่จะไปที่โรงหนัง แล้วทุกคนมาเจอกันหน้าโรงหนังแล้วมองหน้ากันแปลก ทำไมวองเหมือน
มันเหมือนกับ
awkward กันแบบ
<coughs> มันเหมือนกับตีกันมาแล้วอะ
ขนาดนั้น ใช่ แล้วพอเห็นป่ะพอมาถึงเสร็จปุ๊บ
ถูกไหม
คนเราอ่ะถ้าแบบว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันรักกันอ่ะมันจะไม่หันกลับไปถามหรอกว่าทำไมถึงมาฆ่าลูกกูอย่างนี้
อืม
มันจะต้องแบบไม่เชื่อ
มันต้องมี มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นก่อน
ใช่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น ถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเราแบบอ่ะ เรารักกันดีอยู่อย่างเงี้ยแล้วเกิดแบบมี ญาติเราเสียไปแล้วว่าเฮ้ยพี่เอ็กซ์ เราจะไม่มาตั้งคำถามหรอกว่าพี่เอ็กซ์ทำไมถึงเป็นคนฆ่าเราจะบอกว่าไม่น่าเป็นไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องมีปมอ่ะ
อืม
อืมก็เลยว่ามันต้องมีปม
มันต้องมีปม เชื่อได้ว่าในระหว่างทางมันน่าจะเห็นความความเริ่มแตกแยกของความสัมพันธ์
อืม
อืม
ของสามสี่บ้านเนี้ยให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และอย่างที่บอกว่า
ถูกไหม
อันเนี้ยเออเหมือนถ้าสมมติว่าพี่ปื้มมาเล่นเป็นพี่มาแล้วพี่มาจะตายแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าหลังจากเนี้ยจะไม่ต้องจะต้องไม่มีพี่พี่มาแล้วถูกปะ
ใช่แต่ว่าเชื่อได้ว่าน่าจะน่าจะเขาเรียกอะไรน่าจะมีพี่ไม้มาเป็นคนเล่า
แต่
story อีกหนึ่งคนอ่ะ
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นมันน่าจะค่อยๆคลายปมต่างๆอาจจะมีแบบมีอะไรเบื้องหลังแต่ละครอบครัวด้วยเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าเคยเห็นเอ่อคิวรองสุดท้ายอ่ะ
ใช่
พี่ปื้มยังถ่ายอยู่เลยนะ
อืม
ใช่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นว่าเล่า story แล้ว flash ไปแฟลชมาโยนไปโยนมา
อืม
แต่มันก็เป็นมุมมองอีกว่าแสดงว่าในระหว่างทางต่อตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าพอเดี๋ยวพอพอภูเขากลายเป็นโตเป็นโอมขึ้นมาเนี่ย
ค่อยๆ อืม
มันก็น่าจะแบบว่าพอพอเล่าเรื่องไปเสร็จก็จะแฟลชกลับเล่าอะไรแล้วก็แฟลชกลับให้มันเป็นเหมือน parallel อะ ไปคู่กันไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยคือคือมันมองมันมองมองตอนเนี้ยถ้าเราเห็น time frame ของเวลา เวลาที่นอนตายอยู่ตรงนั้นน่ะ แฟลชกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะ ตรงนั้นก็กว้างพอที่จะให้เล่าไปเรื่อยๆแล้วนะเพราะว่ามันยังมีเรื่องที่เราเดากันอยู่ก็คือหนึ่ง
เยอะเลยเนอะ
เออว่าทำไม แล้วเอ่อพี่ต่ายเกี่ยวข้องอะไร
ใช่
ทำไม นิโคกับพี่ต่ายจะต้องทำหน้า awkward ใส่กัน
อืม
อืม
แล้วก็ในความสมัครสมานสามัคคีกันในสามสี่บ้านเนี้ย โคตรจะรักกันตอนเช้าส่งข้าวกินข้าวเย็นกินข้าวหมูกระทะทุกอย่างครบหมดเลย แต่ทำไมอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แตกกัน
อืม
อืม
มันไม่มันไม่ได้แตกกันตอน ตอนที่เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้แตกกันตอนยิงอ่ะ แต่มันแตกกันมาก่อน อันนี้คือ
อืม
อืม
ความรู้สึก
คิดว่าน่าจะแตกกันมาก่อน
อืม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปดูกันว่า อะไร เป็นสาเหตุ
จริง
แต่แต่พอพอเรากลับไปดูในในในการเล่นของแต่ละนักแสดง ไม่มีใครนักแสดงไม่มีใครตายเลยนะทุกคนเล่นตลอดเวลาเลยนะ
จริง ถูก
อืม
และไม่มีใครโดดขึ้นมาแบบนี้เลยนะ
เออ อืมทุกคนกลืนกลืนกลืน
กลืนกลมหมด เลเวลเดียวกันหมด
ใช่
คือมาแรงก็แรงหมด
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กคือแบบ
ใช่ใช่
มันเลยทำให้เราดูเพลินไง
ใช่
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยขนาดทางทางที่มันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะ แต่เรามองดูแล้วแบบเฮ้ยจบไปแล้ว
อืม
part สอง part สาม part สี่ part จบแล้วแบบ ฮะ อยากดูต่อ
คือมันมันเป็นคำถามนั่นแหละว่าเอ๊ะแล้วยังไงทำไมปูเรื่องแบบนี้ล่ะฉันยังไม่รู้อะไรเลย ตกลงปูอะไรวะ
แต่เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติเริ่มเริ่มเรื่องมาโดยที่ไม่ได้เอาฉากที่พี่ไม้ตายแล้วอะมาเปิดอะ คิดว่าสำหรับแชมป์นะจะอิมแพกกว่านี้ในฉากสุดท้าย ที่น้องภูเขาแบบ
อ๋อน้องมาร้องใช่ไหม
ร้องไห้ขนาดนั้น ใช่คือฉากแรกมานะแค่พ่อเรียกมาแล้วเสียงสั่นน่ะ นี่ก็เริ่มจะไปแล้วนะเริ่ม นิดๆแล้วนะ คือถ้าเก็บตรงนั้นมาแล้วแบบว่าสุดท้ายทีเดียวนะโหฉันว่าฉันไปแล้วล่ะ อืม ก็เลยแบบ
เนาะ มันก็นะ
ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร part แรกเราเดากันแบบนี้เสมอ
เดี๋ยวนิดนึงนะพอพี่แชมป์พูดว่าพอฉากแรกเขาเล่าเรื่องพี่ไม้ตายอ่ะ
อืม
เธอมันเหมือนฉากแรกในโรมิโอแอนด์จูเลียตเลยที่แบบโรมิโอตายอ่ะฉันถึงแบบ
ใช่
รู้สึกไง
เหรอ
เออ
ก็ลองมาดูกัน
ถ้าตอนจบนะอีพี่ปื้มฟื้นขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องพล็อตเป็นอย่างนี้นะ จะจะหยิกให้นะ
ไม่น่าหรอก
ไม่ ไม่หล่อมั้งมั้ง แต่ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ ถูกไหมล่ะ เราเดากันเนี่ยมั่วมั่วซั่วซั่วเนี่ยมันไปคนละทางเข้าป่าเข้าดงขำจะตายพวกเราอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูต่อว่า อี พี สอง
จะเป็นอย่างไร
อืมเพราะพี่ปื้มเป็นคนเหล็กพี่ปื้มต้องรอด
ต้อง อืม
แล้วก็ทุกคนต้องติดตามเอ้ย เขาถึงให้
ก็ไม่แน่นะ
ให้คนคนเหล็กเนี่ย
ให้หุ่นเหล็กนะคนเหล็กเออ ก็เป็นไปได้เนอะ
อาจจะเป็นเบาะแสก็ได้นะเอาจริงๆเป็นเบาะแสให้ภูเขาบอกว่าไปดูหนังเรื่องนี้นะเราจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ไม่รู้
เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนช่องมาแล้วก็จะคอมเมนต์ว่าพี่คะ พี่มโนแจ่มมากค่ะ
ไม่เพราะตอนที่เขาให้อ่ะเขาเขายังสัญญากับน้องอยู่เลยว่าเขาว่าจะกลับไปดูคนเหล็กกับน้องเขาไม่ตายหรอก
เดี๋ยวจะกลับมา เออ
เออเริ่มเชื่อแล้วนะ
เออเออ
เพราะไม่งั้นพี่ปื้มจะไม่ใช่คนเล่าเรื่องเว้ยเพราะพี่ปื้มเป็นคนเล่า
ฉันฉันเริ่มคิดตามแล้วนะเบล ฉันเริ่ม
เออ
เรื่องถูกปะล่ะ
เออฉันเริ่มคิดตามแล้วนะเบล
เออ
เออ
สรุปสุดท้ายคือเราจะเห็นฉากนี้อีกทีหนึ่งตอน อี พี สุดท้าย
อี พี วันสิบเจ็ด
อืม
แล้วตายจริง
ตัวใต้จริง
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาล่ะเราก็นะ อี พี หนึ่งก็จะประมาณนี้เขาเพราะเขาแค่ปูพื้นเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า
เออ
อีพีสองอ่ะ
แต่เราเออว่าว่า
จะยังไง
อีพี สองจะจะหลอกจะหลอกอะไรเราอีก
อืมมันน่าจะมีอะไรให้เราแบบ มากขึ้นกว่านี้
เออให้เขี่ย
เออมากขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เออให้เราให้เรา ให้เราจับทางสักนิดนึงว่าอ่าอะไรยังไงอ่ะเป็นคอนฟลิก
ใช่
ของใครใครเป็นคนสร้างเรื่องอะไรอย่างนี้
อืมเพราะว่าถ้าแค่
อืม
ใช่ไหม
อี พี หนึ่งเราก็สามารถเมาได้แค่นี้แหละ
ใช่
มันปูมันเพิ่งปูเรื่องเนาะเอาล่ะ
ได้
คนยังไงแล้วก็เนาะ ไปดูใครที่ยังไม่ได้ดู reaction นะกลับไปดูได้เลยกับคลิปเมื่อกี้
ใช
นะแล้วก็
่
ส่วนเอ่อใครที่จะดูย้อนหลัง ไปดูที่ทรู
ดูได้ที่
ไอ ดีจ้า
ชูไอดีจ้า
ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด
มี
subscribe ของกับช่อง YouTube ของเราด้วยเนาะคอมเมนต์ด้วยเนาะคอมเม่นต์เมามอยชอบอ่านมาก
ใช เอาอุ้ยจะบอกว่าอ่านทุกอัน
โอ้
อ่านทุกคำเลยเราแบบว่า
จริง
ชอบอ่านแล้วแบบบางอันเราก็จะมีเวลาเราก็จะไปตอบตอบอยู่เหมือนกัน
อืม
นะจ๊ะแล้วก็อ่ะอย่างที่เบลบอกว่ากด subscribe อะไรนะที่เขาชอบบอกอะไรนะกด subscribe กดไลค์กด
กด subscribe กดไลค์กด
อ่ากดกระดิ่ง
แชร์
แชร์
กดกระดิ่งกุ้งกุ้ง
เออ
ใช่
กุ้งด้วย
กดกระดิ่งด้วย
ใช่จะได้รู้นะว่าเวลาเรามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆอัพแล้วจะได้แบบ
แล้วแล้ว ten year ticket อ่ะมันแบบมันก็ใกล้จะของเราคือ เท็น เค subscribe เหมือนกันนะอย่า
อุ้ย ใช
โอ้ยจร
ลืมไปชวนเพื่อน่มา subscribe กันนะแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นที่แบบโอเคอาจจะยอดไลค์ยอด
ิง
subscribe น้อยก็จะมีมี Twitter ไป follow กันได้มี Instagram มี Facebook แล้วมี TikTok นะครับไปดูได้หลากหลายช่องทางนะเผื่อแบบใครสะดวกช่องทางไหนก็ไปดูช่องทางนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็ไปเมาท์มอยที่ช่องทางนั้นได้
ได้เลย
โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับการทำ recap ในวันนี้เนาะพวกเราทั้งสามคนตัวแทนของ Fanboy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วก็ติดตามกันว่าเราจะ อี สองเราจะมาเมื่อไหร่แล้วก็คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นใครและใครจะมาทำกันบ้างสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีคร
เจอกันครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ับ
บ๊าย
ครับ
บ๊ายบาย
บาย